สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังใบเตยมะพร้าวอ่อนครับสูตรนี้แป้งขนมปังจะนุ่มมากๆนุ่มเป็นพิเศษเลยครับแถมตัวแป้งก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับแล้วสีที่ได้ก็เป็นสีจากใบเตยแบบธรรมชาติเลยนะครับเราโปะเนื้อมะพร้าวอ่อนคลุกน้ำตาลไปด้านบนเพื่อเพิ่มความหวานหอมอร่อยแล้วก็มีความกรุบๆจากเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับเป็นเมนูขนมปังที่ลงตัวมากๆครับรับรองว่าใครเอาไปทำตามจะต้องติดใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับเรานำใบเตยหั่นเป็นท่อนประมาณห้าสิบกรัมผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมจากนั้นเราก็นำมาปั่นให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วเราก็มากรองด้วยผ้าขาวบางเราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งขนมปังสามร้อยห้าสิบกรัมนมสดชนิดจืดหนึ่งร้อยกรัม น้ำใบเตยเข้มข้นหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายแปดสิบกรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง เนยสดชนิดจืดสี่สิบกรัมเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็ยีสต์หนึ่งช้อนชาครับ ในส่วนของหน้ามะพร้าวอ่อนเราใช้น้ำตาลทรายสิบกรัมแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดเป็นเส้นประมาณสองร้อยกรัมครับวันนี้เราใช้พิมพ์เป็นถาดฟอยล์สำเร็จรูปนะครับก็จะสะดวกในการอบแล้วก็การเก็บครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราใส่แป้งขนมปังลงในโถตีตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือ ยีสต์แล้วก็ไข่ไก่ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราทยอยเติมน้ำใบเตยเข้มข้นลงไปครับ จากนั้นเราก็เติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับ พอแป้งใกล้ได้ที่แล้วเรานำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ วันนี้เราใช้ถาดฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หก ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร เป็นพิมพ์ในการอบนะครับเวลาเราอบเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝาเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยครับ พอเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งออกมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับ เนื่องจากวันนี้ตัวแป้งจะมีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะนวดเพื่อนๆก็เอาน้ำมันทาที่มือด้วยนะครับ จะได้นวดแป้งได้ง่ายขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละ สามสิบห้า กรัมเท่าๆกันครับ จากนั้นเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลาง คลึงให้เป็นลูกกลมๆ นำไปใส่กล่องปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ในหนึ่งกล่องเราจะใส่ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ วันนี้เราจะได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ก้อนหรือ ห้า กล่องครับ เสร็จแล้วเราปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ระหว่างรอแป้งขึ้นฟูเรานำเนื้อมะพร้าวอ่อนมาคลุกกับน้ำตาลรอไว้เลยนะครับ ตัวมะพร้าวอ่อนจะได้มีความหวานหอมมากขึ้นครับ พอเราพักแป้งครบ สี่สิบ นาที ตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มกล่องแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบแดดดี้จะทาด้วยนมสดชนิดจืดให้ทั่วหน้าขนมปังเลยนะครับ ตัวหน้าขนมจะได้มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีสีที่สวยขึ้นด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราคลุกกับน้ำตาลแล้วมาโรยให้ทั่วหน้าขนมเลยครับ อันนี้จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ พอโรยหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ แดดดี้จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ สิบ นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ แดดดี้จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ พอเรานำขนมปังออกจากเตาตอนร้อนๆ แดดดี้จะทาด้วยเนยสดชนิดจืดให้ทั่วหน้าขนมเลยนะครับ ตัวหน้าขนมจะได้เงาสวยแล้วก็มีความหอมของเนยด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูขนมปังใบเตยมะพร้าวอ่อนครับ สูตรนี้แป้งจะนุ่มมากๆเลยนะครับ นุ่มเป็นพิเศษเลยครับ แถมมีความหอมของใบเตย แล้วสีที่ได้ก็เป็นสีสวยๆจากใบเตยแบบธรรมชาติเลยนะครับ โปะด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนคลุกน้ำตาลด้านบนเพิ่มความหวานหอม แล้วก็มีความกรุบๆของเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ แดดดี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ แดดดี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ